สบายดีพี่น้อง เอาทิบข้าวมาให้ลุงจำลาบปลาแซ่บๆนะ
เอาข้าวไหน
เอาเข้ามาไอ้ กินข้าวกินข้าว
ไข่ปลาหมึก
ลาบปลาคองเนี่ยไอ้
เอามากินเอามากิน
เข้ามาพี่นะ สุกี้กับพี่
สวัสดีพี่น้องอีไรเอาไม่
ตามใจให้สบาย
สวัสดีครับมาเด้อกินข้าว
คีบถุงมาดูแน่โต๊ะนะอาลืมนะ
เอาไม่กินสู้
เข้ามาไอ้เข้ามานั่งข้างน้องเคยนะ นั่นๆสินะมี
กินเอา
เข้ามาเข้ามา
เห็นอยู่
ที่ตู้ใส่
ในโต๊ะ
เอานี่ละมานั่งกับปอนนี่
เอานี้
ไอ้เรื่องแบบไม่คีบถุงไป
หมึกไข่
เร็ว
นั่งนี่เราบ่าวเข้าไหนเลยครับ
ให้ลุงข่าวน้ำลูกลุงข้างล่างนะ
นะ
ดูเขาเอาหายเด้
นั่งกับปอนนี่
เขามากินแล้วไอ้ลาบปลาคองนะ
เอาลูกตักเอาตักเอาก่อน
มองไม่เห็นอ่ะหมึกไข่หมึกไข่ ขอ
ลาบปลาของผัดกะเพรากบ อบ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 
อบบ่
ฉันจะกินผ้าคีริ้ว
อันนี้ของแท้เนี่ยอันนี้อะไร
เจียวจะเสียบ
คั่วจุจี
นี่ก็
เอากินยังไม่อิ่มแล้วเมื่อคืน
เมื่อคืนกินจากข้าวซีรีส์เลย
มันเป็นยังมัน ศาสตร์มิสมีบ่
หมดแล้วบอก
ไป
สารมีสำนั่นและสารนะ
เออมาในศาสตร์นะ
แห้ง
โอ้หนังพืชก็ได้
ใส่นี่เด้ปลาหมึกนี่นะเอาปลาหมึกนี่นะ
เข้ามาไอ้เข้ามา
มีแต่โลกดีนั่งนะครับ
ฮะนี่ตัก
เข้าใจ
มันก็ต้องอยู่แหละ
เอาเลยเยอะเยอะเลย
เอาพื้นข้าอีแม่เรายังอยู่ข้าแม่แบบ ลูกเราไปเจอแบบนี้โอ้ยอันก็ขาด
ญาติแม่สองหัวใจวายส่วนเนาะ
อืม
มึงลูกก็บ่ได้หายเป็นชาวแต่ยังน้อย
ความแพงไผสิบ่แพงลูก
และแซซุกกงซุกกี้ซุกอะไรนะ
ด้านหนู
จุกี้คือเมียนมีแต่น้ำ
ทำไมต้องเอาหลบด้วย
เอาลงผัดกะเพราลงทุกกี่คืน
เอาไปว่าให้พองเส้นไป
เอา จุจีนะไปนี่
ผัดกะเพราเอาลง
เอาขึ้นมาทำไม
ของแท้ของแท้
เอามาสิกินเองจุจีนะมา
นี่อยู่นี่แม่
มาพี่น้องเอ้ย
ใส่นี่วะ
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยมองไม่เห็น
เอามาจุจีนะลุง
ไอ้สิบุเป็นห่วงลูกเนาะ
มาโหลดเบอร์จานนะ
พ่อแม่
ลง
ฮะ
แล้วพอมันได้มาหาเทศนะเนาะ
ของผู้หญิงคนเดียว
เดี๋ยวเทียนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงลูก
เจอนำ
เคยไปสักกะไข่ มีหมูมีพวก สบายดีพี่น้อง
คน คนโป๊ะเป๊ะบ่เคยไปทางไหนคนซื่อๆแต่ว่าเป็นของ
ขอ
แต่มีพวกแข้งไข่ด้วยเนาะ
อุ้ย
หนูอยากกินน้ำจิ้มมันนั้นอ่ะ
หมึกอร่อยว่ะ
คน
ข้าวไม่จริงอ่ะ
ปูปูปลา
หนูอยากกินน้ำจิ้มด้วย
อะไร แล้วมันมีหมึกไข่ด้วยเนี่ย ไม่กินหน่อยสิ
เฮาผมว่าเคยไปยังฮุบเมืองมาโคราชกรุงเทพมาโคราชกรุงเทพว่าเฮาเป็นผู้ชายเฮา
นี่ไปแล้วครับ มาเลยอ้าวเอา
แม่เขาเอาตะเกียบให้
ไป
อืม
หน่อย
ไม่ให้ข่อยกินนะจุจีนะลุง
ผู้ชายนะมันบ่ได้น่าห่วงเพราะ
อีกอันเปล่า
ไอ้ยังนะ
สร้าง มาแป้งหลุดไทย
อืม
ถูกจับยังไงบ่ได้ให้เมียถูกจับผัวยังว่าออกมายังว่าตัวเป็นคนไทยได้น่ะเฮาผัวว่าเอาตัวรอดนี่แหละผัว
จุจีโอ้ยพี่น่ะ
เอามาใหม่ถูกนะเดี๋ยวกินเธอสู
แกงใส่หน่อไม้พี่นางเอ้ย
แซ่บ
อืม
อืม
เมื่อเขาบอกเขาบ่ได้ถามเขา
อร่อยไหม อร่อยไหม
ถาม
อร่อยไหมครับ
ไปไหน
อร่อยไหมป่ะ
เออนะ
เด็กตัวนะเป็นยังเขาจะลินเขาตาตาดู
จะได้แบบ
หมึกไข่
เนาะเขาว่า
กินแต่ปลาหมึกหลายเพน
หนูก็เอาผักนี่ด้วยต่อ
เดี๋ยวเขาสิหาว่าห้ามบ่พอใจ แล้วใช้อันแจ่วอัน ถั่วดินนะบอ
โอ้พ่อมัน
แจ่วถั่วดิน
มันเพราะว่าง่ายมันเบียดคนบ่อยากครับ
มีป่ะ
เป็นร้านว่าโทรมาว่าเอ้
เก็บไว้ทำไม
ยเบิ่งร้านน่ะเด้อเบิ่งร้านน่ะเด้อ
เอามากิน
แย่เลยค่ะ หมดแล้วบอกหมึก
มีได้ป่ะ กับตัวดิน
เปิดได้แล้ว
ปลาหมึกนิดเดียวมั้ง
เอาเนื้อด้วย
เขาบ่เป็นไผบ่
มีหยังก็เก็บไว้ในใจอ้าย แล้วว่าออกอากาศ หนักสืบไม่แห่งกระไร
เออแม่นเก็บแล้วก็ปูแม่นเลย
อืม
เฮาก็บ่ได้ว่า เดี๋ยว แล้ว
จ้าง
เฮาสิเก็บคือเก่าเฮาบ่เก็บดาว
แป้งรถไฟ
เฮากินกรุงเทพสองคน
อืม
ตกงานเบิ่งเด้ลุงเป็นห่วง
ให้เขากินด้วยนะเรากินหรอก
ตัวนี้อร่อย
ลุงว่าจะจอยว่า
ไหน
ฮะ
ดีดีดีนะมีแต่ว่าดี
พูดนะ
ไหนผักอยู่ไหนอ่ะ
เยอะแล้ว
อืมครับเลย
กะหล่ำแล้วทำไมไม่ต้มขึ้นไปล่ะ
อืม
แซ่บบ่กินข้าวบ่ แซ่บ บ่อยากกินผัดกะเพรากบบ่
อืมกินไหมครับ
ขอน้ำมาลูกกินไหมลูกกินไหมลูกกินไหม
กินบ่ เริ่มคุณทางสำแมว <coughs> เมียวเมียว
มานอนมานอนบนโทรศัพท์ไปพอได้เตียงพอกันเปิดโทรศัพท์แล้วก็นอน
มาไหม
กำลังเบิ่ง
แซ่บ แซ่บบ่อยากกินผัดกะเพรากบนะมื้ออื่นกินเค้กได้
อืม
การมากินข้าวกับผัดกะเพรากบมื้ออื่นบ่ได้กินเค้ก
อืม
นี่นี่นี่ ข้าวผัดกบบ่ <coughs> นี่เยอะลุงผัดกะเพรากบนะ
หนูกินข้าว
ท่านไปห้องหลังสบายใจดอกมันเป็นยังดอก
เอาครับ
โอ้ยใบกะเพรา
อืม
ใส่อัน
ไหน
ใส่อันนั้นอะ ใส่ใบยังวะ
อันนี้ก็ซื้อมา
ยังบ่ทันห่อนอีกไหมถึงยังบ่ทันห่อนลาบบ่
อะไรโหระพาน่ารัก
เออ
ยัง
นี่ก็หอมเหมือนกันอืม
ใส่บัวละพา
แล้วก็ถ่าอยู่
ตัวถ้าคุยเลยบาดคุยกับไปแล้วก็ได้ยินเสียงผู้ชายเว้า
อุ้ย ได้หมึกอีกแล้วเรา
มันจะไปไสอันนี้นะ
อืมลงเลยอีก
เลยจะอดทางจะไปไสผูกเตียง
หนูกินหมดไปหลายตัวแล้ว
ว่า
ใช่บ่
ไปลูก คือบ้านผักคนเลยอะไรก็
เอามาผัก
ฮะ
เอาผักลูกกินผักลูก
กินผักด้วย
กล้าด้วยน้ำโอเคโอเคเดี๋ยวกินเยอะโอเค
สวนผักสวนผัก
ไม่กินเยอะ
ว่า
เอาข้าวอีกลุง
อืม
มือในหุงข้าวทั้งสองหมอพ่อมั่ง ก็บอกว่าถึงกันว่าเต็มหมอนะ
อ้าวบนเนี่ยผมนะผม
ถ้าเบิ่งเข้ามาโรงเรียนก่อน
สร้าง
ทำไมเนี่ย
สร้างมาแปลงโดดอ้ายรถไถนั่นแหละ
สร้างอิน
มาหรือเปล่า
ลูกชาย
ลูกเมียซ้อน
เมื่อคืนเขาแปลงหมดแล้วเด้มือนี้เขามาต่อ
น้ำไปเอาแก้วน้ำมาสิ
ห้าบาท
แก้วอยู่กระติกห
หลายอย่าง
นะ
หลายอย่างแนว
มา
หลายอย่าง
ข้ามา
พาดันคำยังได้มาเห็ด
น้ำมันอันตุกใหญ่ก็เปลี่ยน3ตุกก่อน เมื่อ1,200เมื่อวานเนี่ย ถือกองใส่
แต่น้ำมันเครื่องกับน้ำมันเกียร์พวกนั้นเหรอ
น้ำมันขับเกียร์
อืม
น้ำมันเกียร์น้ำมันเพลาสองข้าง
ยังมารวมขามือเขาได้ค่ะ
น้ำมันเพลาสองข้างแล้วก็น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องด้วย
เป็นมันก็เป็น
เขาเป็นเลยหมด ตั้งแต่อีพ่อเนาะ จักปีแล้วพี่นางเอ้ย
20 ปี ไปเปิดน้ำใส่
9 ปี ตั้งแต่ลูกหลานตั้งแต่เกิดบักเทศกันจนได้10 ปีเลยเฮ้ย
ปู่แล้วก็ใส่แบบถนอมแบบไหนเรา
ถ้าแมน
เอามาจับ
ถ้าแมนพี่น้องเฮาอยู่กรุงเทพใครอยู่
ไม่เอาจะเอาวัด
อืมแล้วก็
เอาใครจะตัก ตะโนะ นี่อ่ะ
เออเบิ้ลข้าวลุงกินจะหมดผัดกะเพรา
เอาขอหน่อยนิดนึง
ซินมากินมาผัดกะเพราเนาะ
กินแล้วเดี๋ยวเอาปลา
เอาละ
โอ้ซินกินข้าวเลย
เอาละ
เออ
เอาเลย
ว้าว
มันบริกินข้าวเพลน
โอ้
กินแต่ข้าวปุ้น
รวมน้ำตีเหรอ รวมมังกรตี
อดข้าวอดน้ำ
เด็กที่ว่าคนเล่าไปอยู่น้ำแบบว่าเราไปทำงานบ่เอาใจ
อันจะไปแปลงกันหน้าของไซลุงวันนี้
เอาขนาดใหญ่ถึงข้างล่างกำลังขึ้นมา
เออ ว่าไป นะเรา
หน้าต่อลุงตุยเลย
เอาหลุมที่พวกหลุมมันใหญ่ๆก่อน
หืม
ว่าไปทำงานเราบ่รู้
เอา
ไว้น้อยๆแล้วคอยนั่น
แต่ตรงนี้
แบบว่ามัน
ที่ข้าบอกเองตรงนั้นเหรอ
เพราะเราได้เพิ่งได้สองหลุมนะ
เราจะผ่านมาก่อน
โดย
สามหลุมกับ
ต่อลุงตุยเหรอ
มันบ่มีบ่อนทางได้สัก
โดย
อันนั้นมันนานกว่านั่นแหละ
แบบว่าท่านมือมันไทยตี
เพราะมันหักเยอะ กว่าจะนั่นได้
เวลากับสันจ่อเข้ามาพี่น้องเอ้ย
กว่าจะปั้นได้
ข้างหน้าก็ยังขาดไปปุย
กว่าจะปั้นได้มันใช้ดินเยอะ
ส่งลุงเท็นไปอาทิตย์หนึ่งส่งลุงเท็นกลับมาป้านคณาไหมนี่
ชนะหรือเปล่า เอา
ไทยหุ่นหน้าจึงมาเจ้ากันเลย
โอ้ย บ่ได้เติมอิหยังเลยบ่นั่นสุ่มนี่บ่
น้ำซุปเก่าเขาบอก
ไปลักรถที่แท้แล้วเขา
โรดีเบิดกระทันหันนี่
แบบส่วนเราตั้งอยู่อีหยังแล้วเขาจะชี้บอก
โอ้ตอนนี้มันไปทางไหน
ไปนัวกับเบิดอีกกระทันหันไปเลย
เขาไปโบก
มาตัวอย่างวะ
อืม
อีแม่เราได้ทุกแป้งนวดจากทงเมือง
เขาบอกว่าไปโบกรถนั่นมันบ่จักกันว่าเนี่ย
สอง สามบ่
สาม
ไม่ใช่สิ่ง
โอ้ อีแม่เมาแต่ไปนัวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อทางอีแม่ซอแล้วก็เศร้าเอื่อยแล้วก็ทางซุปานี่เพิ่น มาอุดหนุนบ้านสีเขียวอีแม่แล้วก็เมาอันชูรสไปเด้อค่ะ
เอาเข้าหนึ่งครับ
เอาใครบ่
เคลียร์ไปเคลียร์มาระวังน้ำหมุนเหียเด้อน้องน้ำ
ไม่จริงยิงแก้วเร็ว เอาเขา
เอาให้หมดนะลุงเท็น
กินมันเบิด ไปไหน
ไปเอาเงา
โอ้ยย่างใกล้ลุงนะลูก
มา
อย่างไกลลุงลายสิเหยียบมันหัวลุง
นึกว่าจะอิ่มแล้ว
นังเฮียนกันนะ
แล้วค่อยอ๋อ
ดูคนบ้างเทน เวลาเดินนะ
เมื่อระเบิงยังนะแต่แม่นต้ออยู่ข้างหน้ากันเป็นโคมมาโลด
ไงประตูบ้านประตูบ้านจะเดิน ชนที่ไหนน่ะ
อืม
ประตูบ้านเปิดห้องมันเดินชนตึ้มเลย
ถ้ามันอยู่
อืม
ถ้ามันอยู่มันจะชนบ่
แน่นอน
อืม
ใบไปเลยลูกใบให้ก็ก้มไป
ใส่ทรงซ่อนอยู่บ่นะ
ว่า
อย่างเงินกับเรียกน้ำเย็นเนี่ยกูว่าหลุด
มามา
อันนั้นบ้าน
กี่ทีนี่แหละ
เลี้ยงน้ำเย็นลุงอะว่าลุงมอดแน่ไปได้เงินมาเนี่ย
สิอาบน้ำไปสิมาเขามาแต่โคกป่านั่นซึ่งบ่ได้เห็นแล้วนอนอยู่ไปแล้ว
อยู่ในกระเป๋า อยู่ในห้องไอ้ต้อง
โอ้ไปหาว่าอีห้องเลย
อย่าจน
เราไปอีห้องเขาโอ้มื้อนี้สินอนลุ่มบ่นี่เฮ้ย
อืม
เออชนะนุ่มปะ
ใช่
เนี่ย
นอนกับเสาเอื้อยแล้วเฮ้ย
ก็จะขึ้นไปข้างบนหนูก็ไปเอากระเป๋าอะ
อาเจ้าคือบนอนเป็นมุงค่อยพนอนผู้เดียวได้
เอาละถ้าหนูนอน
อืม
หนูข้างล่างน้ำก็ขึ้นข้างบน เพราะวันนี้น้ำก็จะขึ้นไปข้างบนเหมือนกัน
มันเป็น เอาเป็นเพื่อนสายเอื้อสิ
ได้ตับกันด้วยเหรอเนี่ย
อืม
นอนเป็นเพื่อนพี่ดิ อ่านพี่กันทำไม
แม่เอื้อยไง กับลูกสาว
อืม
นอนด้วยกัน
อย่าไปเอาทำผัวล่ะ <coughs> ลูกสาวนะลูกสาว
เราออกทำไปแล้วไปแล้ว
เหมาะกับคำนวณ
ตายเยอะแยะค่ะ
เอาเดี๋ยว นี่คือจะพูดหน่อยคือชอบเมื่อคืนอ่ะ
ภาษาแต่หัวจริง
แซ่บ บักแสบบักแสบก็เงาบ่บักแสบกะนะ
เจ้าหน้าที่เลยเดี๋ยวนี้
ล่าเลยพี่น้องเอ้ย
นอน
โทษทอด
จะไปกินข้าวก่อนโทรหาหลานสาวอีกก่อน
เอาแล้วน่ะนอน
พอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจด้วยจ้
อยากนอนเหรอ
สวัสดีครับ
า
ประสบการณ์เยี่ยมครั้งแรก
เนี่ย
พ่อแม่แทบนั่งไม่ติดเลยแหล้ว